มาครับอยู่ผม MSK เกม pokemontcgpocket นะครับ วันนี้มาเล่น deck โหด Anti-meta deck ที่มิวทูแบบเจอแล้วร้องไห้คือถ้าเจอ deck นี้เนี่ย บอกเลยว่า win rate เวลาเจอมิวทูนะครับสิบสามสิบเออพูดได้แบบนี้เลยนะครับด้วยความที่ว่ามันชนะทางกันด้วยธาตุนะครับ deck นี้จะเป็นธีมธาตุมืดเป็นหลัก คือ deck ของงู Arbok แล้วก็ Pidgeot นะครับเล่นคู่กัน อธิบาย combo ง่ายๆครับ ตัว Arbok เนี่ยร่างสองมีความสามารถในการที่จะตีเข้าไปนะครับ ถ้าตีสองจี้ ตีเสร็จแล้วอีกฝ่ายจะไม่สามารถถอยกลับได้จำไว้นะ ตีเสร็จแล้วอีกฝ่ายถอยกลับไม่ได้นะครับ เล่นคู่กับ Pidgeot เพราะว่า Pidgeot ในร่างสามเนี่ยครับ แปลงร่างเสร็จแล้วมี ability อย่าง drive off ที่จะสามารถทำให้ของเขาเนี่ย อีกฝั่งเนี่ยต้องเลือกสลับตัวบน bench ขึ้นมาบน active spot เราจะใช้ความสามารถนะครับประโยชน์อันนี้แหละในการที่บังคับให้อีกฝั่ง เอาตัวอะไรขึ้นมาก็ได้ที่ไม่มี energy เนี่ยขึ้นมาวางไว้บนสนาม เสร็จแล้ว Arbok นะครับทำการตีเข้าไป จุ่มพิษเข้าไปทีหนึ่งอีกฝ่ายจะถอยกลับไม่ได้ เท่ากับว่าหนึ่งตัวนั้นน่ะที่เขาเอาโดนโดนสลับขึ้นมาเนี่ยจะตายแน่ๆนะครับ แล้วที่บอกไปคือเป็นธาตุมืดตีมิวทูแรงนะครับ แค่นั้นเลยแค่นี้พอ deck นี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ มีแค่ Arbok กับนกก็สามารถที่จะพิชิตได้ทุก deck ละ damage มันแรงด้วยนะ ขั้นพื้นฐานเนี่ยแต่ละตัวใช้จี้ไม่เยอะนะครับ Arbok ใช้สองจี้นะ Pidgeot ก็ใช้สองจี้เหมือนกันเทรนเนอร์ที่ผมใส่มานะครับจะมี X Speed นะครับสองใบนะครับ ไว้ถอยกลับอย่างรวดเร็ว deck มีค่า retreat น้อยโปเกบอลกับ Professor Research นะครับใส่คู่กันมาอยู่แล้วนะใบแดงติดไว้หนึ่งใบครับ ติดไว้หนึ่งใบเสมอเป็นของดีโยวันนี่ผมใส่มาสองใบเลยเพราะบางทีเนี่ยรู้สึกว่าเล่นๆไปแล้ว damage ขาดนะครับ เติม damage อีกสิบน่าจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น และสุดท้ายก็คือซาบีน่าครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราจะรอให้ Pidgeot มัน evo ถึงร่างสามเนี่ยมันก็บางทีมันรอไม่ได้นะครับซาบีน่าเอามาใช้ก่อนแก้ขัดได้ แล้วก็ซาบีน่าเองเนี่ยยังใช้ยื้อเกมได้ด้วย เดี๋ยวไปชม gameplay กันดีกว่าครับว่า deck นี้เนี่ยมันจะออกมาท่าดีทีเหลว หรือว่าจะโหดขนาดไหนเวลาเจอมิวทู let's play ครับ มาอยากเจอมิวทูอ่ะใช่ไหม แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ใช่ก็ดีเหมือนกัน เจอไฟครับ อ่า ไฟไฟไฟ ไฟมันเผาอะสิ อืมเขาเป็นเนียสนะครับ เป็นเนียสอีเวนต์ด้วยนะ สวยดี เอาจริงผมยังไม่มีนะใบเนี้ย เราโป๊กบอลไปก่อนครับ เพื่อที่จะทำการหา หมูล่างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นำพา ต้องจบ turn ไปก่อน deck เรานะครับ มีโปเกมอนที่เป็น basic สี่ตัวนะครับ เพราะงั้นมันก็พอดีกับพื้นที่นะว่าเราก็ลงไปได้ การลงการ์ดบนมือให้ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไว้ใช้ play around การ์ดใบแดงนะครับ โอ้โห แล้วชาเมนเดอร์กับเนียสแบบตั้งมั่นไง ร่างสองต้องมาจริงๆ ที่ Hello yes มาแล้วครับ ขอชบเชียว เลยว่าบอกเลยว่าโดนผมอะ ผมจะไม่รอให้ถึงร่างสามนะครับ ผมจะรีบซัดเขาด้วยการใช้ซาบีน่าครับ การดึงขึ้นมาเลย เราจะตัดตัวหลังเขา ตัดตัวคอเขาให้เขาไม่มีเล่น เออเป็นอีกท่าหนึ่ง ตีป่ะสามสิบ เวลาตีมันแบบเสียง จิกนะคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> เสียงผมผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ โปเกบอล เขาต้องหาแซปดอสให้ได้นะครับ ตอนนี้โจทย์ของเขาคือแซปดอสเท่านั้น ไม่ใช่แซปดอสมอเทรดโอ้ผมนี่หลอนไปหมดแล้ว หมดแล้วโจทย์ของเขาคือ เขาแก้โจทย์ได้ดีมาก เอาไง ต้องถอยนะ อ่าถูกต้อง แต่ถอยมาอย่างนี้เนี่ย ตีฟรีนะครับ เขาส่องส่องมือผมเรียบร้อยแล้ว รู้แล้วว่าผมมีอะไร โอ้โห แล้วมันร่างสองของ Arbok มันรัวๆเลยวะ ไหวแล้วเด้อ เราต้องเลือก ผมเลือกที่จะตีตัวหน้าไปเลยนะครับ เจ็ดสิบ ในการกดดันเขา แล้วถ้าเกิดว่าเขายืนฝืนเอา energy มาเติมเนี่ย เขาจะโดนอีกที เจ็ดสิบ แล้วเขาจะเสียสอง สอง point นะ คือแผนของผม โอ้ย มันรู้มาก มันฮิวอะดิ โอ้โห แล้วชาลีศาสตร์มาแล้วครับ แย่แล้ว ไม่มีเวลาให้ผมเสียใจ ชาลีศาสตร์ลงสนาม ขอแบบ ดวงเกลือๆได้ปะ โอเค อ่า หนึ่งจี้ได้อยู่ครับ หนึ่งจี้คือดีที่สุดสำหรับผม อู้ วะ ถ้าผมดึงอ่ะ เขาจะเอาไม่เนียสก็นกอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะ เพราะงั้นเราตีกดดันครับ ตีกดดันเท่านั้นที่เราทำได้ โอเค ตีกดดันไปก่อน การของผม คืองู ถ้างูมาเนี่ยผมชนะเลย งูเล็กอะ งูเล็กอะ เขาจั่วปาฏิหาริย์ดิ เขาจะยืนฝืนมะ ฝืนเอาจี้นะครับ อันนี้คือฝืนเอาจี้นะ ไม่ได้หนึ่งไม่ได้สองได้หนึ่ง ได้หนึ่งก็เพียงพอสำหรับเขาแล้วนะครับ ที่ turn หน้าเขาจะมีสี่ energy แต่งูผมมา ตื้อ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  ผมจะใช้แบบนี้ครับ ผมจะเล่นแบบพลิกแพงตะแคงข้างหน่อย คือการถอยพิจจี้ลงมาครับนี่มันชื่อพีเจแล้วนะ แล้วเราเอาพิจจี้ตัวนี้ขึ้นไปครับ แล้วเราติดจี้ให้งูครับ เราตีแค่ยี่สิบใช่ไหมครับ เราจีโอวันนี่ที่ดองไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะ อาร์เทเกอร์ ได้มาแล้วสองแต้มนะครับ ขาดอีกแต้มเดียวเท่านั้น จุดมุ่งหมายของเราคือ เราเอาลิซาดอนไม่ลงละ แต่ตัวที่เราจะเอาลงเนี่ยก็คือตัวอื่นนะครับ แต่เราจะใช้ Pidgeot เนี่ยในการดึงเขาขึ้นมา แล้วก็ใช้งูตี อันนี้คือท่าของเรา ไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันฆ่างูผม เราเอา Pidgeot ขึ้นไปก็ คิดก่อนนะครับ งูมันตีแค่หกสิบ ยังไงก็เอาลิซาดอนไม่ลง เอางูไปตายแล้วกัน ถ้าเขาติดจี้พลาดผมยังมีโอกาสชนะอยู่ โอเค เราสามารถที่จะบังคับเขาขึ้นมาได้นะครับ แต่ผมจะทันปิดเกมหรือเปล่าวะ ตั้งสอง ตั้งสองพีเจ็ดโอ้ยยะ งูน้อย drive off ครับ ดึงขึ้นมา เราต้องเอานกไฟมารับนะครับ ถ้าเอาตัวอื่นมาจะแพ้ มันจะตึงอย่างนี้ไม่ได้นะ เกมแรกเนี่ย โอเคครับ Hot Trace เออเขาต้องถอยกลับไปให้ได้ ถ้าเขาถอยกลับไปได้เนี่ย เขาจะมีโอกาส ชนะสูง สิ่งที่ผมควรทำถ้าเอาแบบชัวร์ๆเลยนะครับ คือ ผมถอยเหมือนกัน คนอาจจะงงว่าผมทำอะไร แล้วผมติดจี้ให้อีคานแล้วจบ turn ตอนนี้เขาใช้ซาบีน่าไปใบหนึ่งแล้วผมเดาว่าเขาอาจจะไม่มีซาบีน่าพร้อมกับ X Speed อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับ คือพยายามทุกอย่าง บอกเก่งเกิน เก่งเกินพยายามทุกอย่างอะ เอาชิบหายละ งูผมไปแล้วครับ โอ้ งูผมยังขึ้นมาครับ เรียบร้อยนะ อย่างนี้คือ จี จี แล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขากำลังจะเจอ เด็คที่มันมีงูออกมา ต่อให้เติมกี่จี้ก็ไม่สามารถที่จะ ต้านพี่งูได้นะครับ อ่ะ เราถอยพิจี้ลงครับ ด่วนๆ เอาอีกการขึ้นไป การเสร็จแปลงร่างเป็น Arbok ครับ พิจี้ครับ เราตี การจุมพิษมรณะนี้จะทำให้เขาถอยกลับไปที่ bench ไม่ได้ครับ นี่ can retreat <laughs> คือมันคือ turn ที่แล้วนะ ถ้าผมแบบไม่เพลาไม่เวียงไว้นะ ผมอาจจะจะแพ้ ซาบีน่าพยายามยื้อ พยายามจะฝืน แต่ deck เรานะครับ ค่า retreat มันน้อยนะ สามารถจะถอยได้ turn ต่อ turn เลย จีจี สบายสบาย เอ็ม วี พี คือ Pidgeot มันครั้งนี้ผมจะเจอมิวทูละ ชัดเจนนะครับ มิวทู deck ที่แพ้ทางเราจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะได้พิสูจน์กันในตานี้แหละ รู้สึกว่าจะได้พิสูจน์หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ต้องงูร่างแรกต้องมานะครับ ผมของงูออกมาแล้ว งูมาเราเราได้อยู่ ใหญ่ สองสองสองจั่วครับ มีโอกาสสูง เอ๊ะ ปาบอลออกไป อืม ผม aggressive เลยแล้วกันนะ ขอคิดก่อนนะครับ turn หน้าเราตีได้ประมาณ แปดสิบ damage เขาอาจจะมี heal ได้ เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเรา X speed ครับ ความรวดเร็ว คือจะตีมิวเนี่ยต้องตีให้ตายครับ เดี๋ยวมันจะแหวงกัดได้ จูบมรณะไปก่อน สี่สิบ เป็นการเล่นที่กดดันนะ ท่าที่กดดันมากเมื่อกี้ นี่ซาบีน่ายื้อ อ๋อนี่มันรู้มาก ผมต้องมี X Speed อีกใบถึงจะดีนะ จี จี อี วี ว่ะ มาดิ ก๊อกสองอะ <laughs> top deck อะ top deck top deck แล้วก็ Arbok ไปครับ เสร็จแล้วแปลงร่างเป็น Pidgeotto ครับ Arbok จิจี้ครับ Pro Research โอ้โห อีกตัวดิ ที่ป้าย อ่ะเท่านี้คือเขาก็ต้องสั่งเวยมิวทูทิ้งนะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขานะครับว่าจะจะปล่อยตายเลยหรือเปล่า แต่เขากาดาวอร่างร่างร่างสองอยู่ในเบนซ์ อาจจะไม่ชนะว่ะ MSK ถ้า Pidgeot ไม่มานะ ดืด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  เออ lucky อ่ะ lucky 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 ผมตีไปเลยแล้วกันนะครับ เราแปลงร่างด้วยเผื่อโดนใบแดง แล้วจุ่มพิษมรณะไปครับ แค่จูบเบาๆเท่านั้น แปดสิบอะมิวทูลงไปนอนอะ <laughs> แล้ว turn หน้านะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือใช้ combo มรณะของเรา นี่คือแบบเขาพยายามปั้นมิวทูสุดชีวิตแล้วนะ ออกไปสู้เจ้างูน้อย ไป ability ของ Pidgeot ครับ ทำการ dive off เอากาดาวอลขึ้นมา แล้วเวลาที่โดนจูบของงูพิษไปแล้วนั้น คุณจะถอยกลับไปที่ bench ไม่ได้ โอ้โห โคตรเกรียน <laughs> โคตรเกรียน คุณจะซาบีน่าไปก็เท่านั้น เด็กผมเนี่ย ใช้หนึ่งจี้ในการถอยกลับบ้าน แต่ก็โอเคนะ เขาเล่นจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ผมชอบคนแบบนี้ ผมถูกใจเด็กมิวทูที่โดนผม anti ด้วยงูน้อย เริ่มหลังโซลักกี้ครับเจอกับมิวทูหรือเปล่า เหมือนสัญลักษณ์ลูกตานั้นเนี่ยมันจะเป็นบ่งบ่งบอกว่า deck ของคุณคือมิวทูนะ ยิ้มกลิ่มสบายสบายนะครับ ผมเล่นแบบมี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 โหมดแบบ auto วะมีโหมด auto ให้กดวะไม่มีนะ ถ้ามีเราปล่อยได้เลยนะกด auto battle ได้เลยนะ แต่อย่าหาทำนะครับผมล้อเล่นนะคือถ้าเราไปเล่นกับ bot อย่างเงี้ยเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งครับว่า bot มันจะใช้ mechanic ในการดึงไม่เก่ง เราโป๊กบอลไปครับแล้วก็ Professor Research รีบหาร่างสองของตัวงูให้ได้ไวๆ แล้วถ้าได้แล้วนะครับ ให้ทำการ ลงพิจจี้ลงไปครับผมเสียวอย่างเดียวคือเขาซาบีน่าหรือใบแดงนะแต่ว่า ให้คิดเสมอว่าเขาไม่มี การ play around ที่ดีนะครับคือการไม่ play around นะ อ่ามันเอามันเอาไอตัวมิวทูขึ้นมารับ damage แทนครับ ซึ่งผมจะบอกว่าเป็นอะไรที่ อย่าหาทำอย่าหาลอง แต่เขามีร่างนี้ ก็เสียวๆอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้คือผมตัดไอตัว อิลิเลียทิ้งได้เลยใน turn นี้นะครับด้วยการใช้ ซาบีน่าแล้วก็ตีแต่ผมมองว่าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เราอาจจะเลือกเล่นเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ เราอาจจะตีสู้กับมิวทูไปเลยเพราะว่ามิวทูก็เอาเรา turn เดียวไม่ลงเหมือนกัน โอเค มือเราครบนะครับมี ปีเจียด้วย คือเมื่อเขาเอามิวทูขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีทางเอาลงกลับไปได้ ต้องดูนะครับว่าเขาจะแปลงเป็นการดวอลหรือเปล่าแล้วเขาก็แปลงร่างครับ ติดจี้ให้มิวทูครับแต่ว่ามิวทูตัวนี้นะครับ can go back to the bench หายละ อย่านะอย่าฮิวนะ อู้จีโอมาพอดีครับ ตอนแรกผมเสียว่าการใบนี้มันจะไม่ขึ้นนั่นแหละพอขึ้นแล้วผมค่อยสบายใจหน่อย ขึ้นแล้วมันจะการันตีชนะชัวร์นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นก็ยังสู้ได้สบาย จีโอวันนี่ทำงานครับ จี้ให้กับ Arbok แล้ว ตีเข้าไป แต่ที่ต้องใส่โจวันนี่มาใน deck นี้ถึงสองใบนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยที่ผมบอกคือ damage มันจะขาด ในกรณีเองก็เช่นกันนะครับ damage ขาดเนี่ย มาสิจ้าน้องหญิง น้องหญิงไม่มี energy เลย จีจี สบายสบายมิวทู อีกสักเกมแล้วกันนะครับ คือผมเนี่ยอยากได้ตัวอย่างอื่นที่เจอกับ deck อื่นบ้างนะ แล้วก็ได้ตัวอย่างเริ่มก่อนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีก็แย่แล้ว เริ่มก่อนแล้วได้นกเจอสายฟ้า เอ้ย โอ้แต่เป็นนี้ครับ เป็นไคริวครับ ผมรอดไป คือถ้าเจอปิกาจูเนี่ยผมโอกาสเราเราสู้ได้น้อยนะ ถ้าเริ่มด้วยนก แต่ถ้าเริ่มด้วยงูเนี่ย สู้ปิกาจูพอได้ Frozen Research ครับทำงานจั่วไป เราลงให้เต็ม bench ครับ เพราะผมเสียวไฟแดง กูไปเลยว่าแบบของเยอะจบเถิด วิธีการในการเอาชนะไคริวของ deck ผมนะครับ นั่นก็คือการที่ เราต้องปั้นไม่ให้เขาได้ใช้ไคริว อืม เล่นทั้งไคริว เล่นทั้งอาติกุโนเอ็กเลย Why so greedy นะครับ โลภมากๆ โอ้โห วี พี เจ็ด ด้วย มันมันเป็น deck แบบผสมแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดละ ผมเจอในสิ่งที่ผมไม่คาดคิดแล้วครับ อ่ะ ต้องรีบตีกดดัน ตีกดดันไปก่อนครับ เขาเรียกว่าหยอก โอ้โน อย่านะ อย่านะ ก้อยเถอะ โอเค ค่อยๆคุยกันได้ ติดมาสองจี้ครับ กะว่าจะใช้ตัว Dranity ในการตีสู้นะ โอ้โห มันหลากหลายวะ เด็กมันหลากหลายจังวะ เอ้ย เด็กหลากหลายอะ มา อัปเกรดเลยแล้วกันเรา เราสามารถ pick off ตัวหลังได้ตลอดนะครับ แต่ว่า เราต้องฆ่าตัวหน้าไปก่อน คือพยายามเนี่ยเวลาเขาติดจี้มาพยายามฆ่าตัวที่มี energy นะครับมันจะเท่ากับการที่เราแบบ ตัดแบบตัดตัดเขาเรียกว่าอะไรอะตัด ตัดกระแสเกมได้เยอะ เราจะกลับกลายเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเยอะมากเวลาที่ล้มตัวที่มีจี้ของอีกฝ่ายได้ Pro Research ตอนนี้ผมเหลือแค่งูดำนะถ้างูดำมาก็โอเคอยู่ อืม ลอตโต้เหมือนกันครับ อันตรายมากๆเลยนะเพราะว่าร่างสามตีทีละเจ็ดสิบ แต่ตอนนี้พยายามแลกชีวิตอยู่ เขาจะแลกชีวิตเราก็จัดให้ครับ red card ไปก่อนหนึ่งทีมือมีสี่ใบตัดให้เหลือสาม ยกเว้นบางกรณีนะครับวิธีการใช้ red card เนี่ยบางทีเราเราสามารถที่จะ สมมติฐานได้ว่ามือที่มีสี่ใบเขาอาจจะเน่าก็ได้นะ แต่แบบมันมันไม่ได้มี วิธีการคิดแบบขนาดนั้นนะผม คงไม่อธิบายในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวตีแบบเจ็ดสิบ เวลาผมจะติดอธิบายอะไรทีผมจะอธิบายยาวผมต้อง ผมต้องแก้ตรงนี้หน่อยว่าแบบอธิบายยาวทีแบบโอ้ น้ำเยอะนะครับบางทีไม่มีเนื้อเลยในคลิป แต่คลิปนี้เนี่ยสาระแน่นแน่นอนแต่ที่พูดเมื่อกี้ก็ปล่อยๆไปเรื่อย พอ deck deck มันแบบมันหมดแล้วนะในส่วนที่ต้องอธิบายนะครับคือเจอมิวทูเราก็ combo ใช่ป่ะตีสบาย เจอ deck อื่นเราก็เหมือนเดิมอ่ะเราก็พีเจียสอาร์บ็อกเหมือนเดิมไง แต่อย่างเจอ deck เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาละ มันสู้ผมด้วย แต่เขามีหนึ่ง จี ครับยังได้อยู่ อืมเขาเลือกปั้นเหรอ เอางูขึ้นไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่างูมา turn หน้าเราชนะเลย สิ่งที่ผมจะทำมันก็คือ ใช้ drive off ครับ บังคับให้เขาเอาตัวดาตินี่หรือว่าอาติคุโนขึ้นมานะอาติคุโนเนี่ยค่า retreat มันสองแต้มนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ถอยยากกว่าตัวปกติ จัดขึ้นไป แล้วเราก็ติดจี้ให้กับอีการครับ ไหลจะได้แปลงร่าง อ่าผมขอคิดก่อนว่าเขายังไม่เคยใช้ฮิวเลยใช่ไหมเราจิโอวันนี่ไปครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาฮิวหนึ่งใบเนี่ยเราสามารถจิโอวันนี่ตี turn นี้แล้วก็จิโอวันนี่ตี turn หน้า อ่ามันจะแปดสิบพอดีเห็นปะ อืม อ่ะฮิวหนึ่งใบนะครับฮิวสองใบนะถึงจะรอด คือยังไง ดราโกแนคือยังไงจะเกิดหรือเปล่า จะถอยอาติคุโน่กลับได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรครับเราส่งงูขึ้นไป งูร่างสองมาทีจะตีให้เขาท้อ ที่เราปิดเกมได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ครับ โชว์ combo ว่า combo ของเราคือการ จุมพิษแล้วเขาถอยไปไหนไม่ได้ เนี่ยโอ้ยโกงอ่ะเด็กเนี่ย คือแบบ อย่างนี้คือสถานการณ์แบบแพ้ทั้งเป็นนะ จีจี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ deck Arbok Pidgeot เป็น deck anti-meta ที่สู้ Mewtwo ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ deck นี้จะสู้ Mewtwo ได้ดีมากนะแล้วก็สามารถสู้กับ deck อื่นๆได้ด้วยนะครับด้วยการพลิกแพลง combo ของ Arbok กับ Pidgeot นะครับเราเน้นตียับยับไปก่อนนะอย่างน้อยตัดเขาให้ได้สักหนึ่งแต้มสองแต้มเนี่ยแล้ว turn ท้ายๆเราค่อยใช้ Pidgeot ในการดึงตัวกากาของเขานะครับขึ้นมาตีด้วย Arbok แล้วจะทำให้เราได้แต้มนั้นแบบฟรีๆก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับวันนี้ MSK ขอลาก่อนอยากทำ deck อะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ